ค่ะร้านนี้มันตอแหลค่ะ มันติดป้ายข้างนอกนะคะสามสิบเก้าบาทนะคะคุณผู้ชมแล้วพอฉันขับรถเข้ามานะมันบอกว่า ต้องไปรอแดกพฤษภาคมค่ะแล้วมึงติดทำไมคะสามสิบเก้า แล้วพอเสร็จแล้วมันก็มีหกเก้าค่ะพอกูจะซื้อหกเก้านะคะคุณผู้ชมเจ้าขามันบอกว่าหกเก้ามันมีตำหนิ มึงต้องซื้อแปดเก้าอย่างเดียวเนี่ยแล้วตกลงเนี่ยที่เอาให้ฉันแดกเนี่ยแปดเก้าแล้วหกเก้าแล้วสามเก้าจะเธอ
เก้าแปด แปดสิบเก้าบาทค่ะ
อืม
นี่นี่ค่ะแปดสิบเก้าบาท อร่อยมาก
มันจะกรอบพี่
อ๋ออร่อยค่ะกรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มใน
ใช
เดี๋ยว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 กินให้คุณผู้ชมดูอ่ะ
่
อืมอืมเฮ้ยอร่อย
อร่อย
อร่อยเนี่ยมาดูนี่เลย คุณนายลูกเล็กๆเนี่ย โลเท่าไหร่คุณนาย เนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณนายเนี่ย
ยกเข่งนะคะ
ก็ยกแข่งคุณนายลีน่ามาทั้งทีฉันมีเงินซื้อจ้า
จ้า ยกเข่งค่ะโลแปดสิบเก้าบาทค่ะราคานี้ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะพี่
พันอะไรคะคุณนาย
หมอนทองค่ะ
อ่ะแล้วมันมีเน่าเธอก็จะยัดไส้ให้ฉันเหรอจ้าคุณนาย
อ๋ออันนี้ไม่เน่าอันนี้ไม่มีเน่านะคะพี่จะดู
เนี่ยดำๆขึ้นลานี่ไง
เรียกว่าลาลังมดค่ะไม่ได้เน่านะคะเนื้อดีมากเนื้อที่พี่กินนะคะอร่อยมากจ้ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้สองสามวันถึงจะสุก
ใช่สองวันขึ้นไป
แข่งหนึ่งเท่ากิโลคะคุณนายขา
เข่งหนึ่งประมาณห้าสิบโลค่ะ
ห้าสิบโล
จ้ะ
ห้าหกสามสิบสามพัน
ประมาณสี่พันกว่าบาทแปดห้าสี่สิบ
เหรอ
ประมาณสี่พันกว่าบาท
อ้าวลดให้ฉันเลยสามพันได้ไหม
โอ้
คุณนายว้าย
นะคะเนื้ออย่างนี้เลยค่ะ
อ๋อนี่นี่ตะกล้องอิสระเธอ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 เลยเธอเธอเลย
สามพันไหม สามพัน เนื้ออย่างนี้เลยนะคะ
แต่อร่อยนะพี่
อร่อยค่ะ
มันกรอบนอกนุ่มในแล้วมันหวานแบบผู้ดี
ใช่ จ้ะ
ไม่ได้หวานแหลมหวานนะ
จ้ะ หวานค่ะ
ในอันนี้ลูกหนึ่งแกะได้ขนาดนี้เลยลูกนี้กิโลลูกหนึ่งกิโล
ลูกหนึ่งประมาณห้าโลค่ะ
ห้าโล
ใช่สี่โลห้าโล
ห้าโลเดี๋ยวตกอันนี้โลเท่าไหร่
โลละแปดสิบเก้าประมาณสี่ร้อยกว่าบาท
แปดห้าสี่สี่ร้อยกว่าบาทก็เยอะอยู่เนาะ
ได้เยอะอยู่ค่ะพี่จ้ะ
เยอะอยู่นะคะคุณผู้ชมเยอะอยู่แต่ว่าลดให้ฉันหน่อยคุณนายเอาเข่งเนี่ย
เอาเข่งนี้
สามพันก็พอละฉันมาอวยพรให้คุณนายซินเจียอยู่อีซินนี้หัวใจรวยรวยรวยจะไปดูทรัพย์สมบัติจะบอกคุณผู้ชมร้านนี้แม่งโคตรรวยชื่อร้านอะไรกันมามีแต่สุขพอดีกิน
ร้านทุเรียนสามเก้าค่ะพี่
สามสิบเก้ากระตอแหละก็มันไม่มีสามเก้าไงนี่จะไปถ่ายตรงนี้เนี่ยเนี่ย ตากล้องมา
ชื่อร้านทุเรียนค่ะ
อ๋อชื่อทุเรียนสามเก้านี่มาถ่ายทุเรียนที่สุกตรงนี้ไง นี่ไง อันนี้เป็น มีหมอนทองร้อยสี่สิบมันคนละเกรดแล้วไงพี่
ใช่มันคนละเบอร์ค่ะ
เนี่ยคุณคุณผู้ชมดูทุเรียนยักษ์นะร้านนี้มันมีแต่ทุเรียนยักษ์แล้วเขาแกะขายก็มีนะ ทุเรียนโอ้จริงๆชื่อร้านทุเรียนสามเก้าจริงๆด้วยเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ย แกะเนื้อพร้อมทานเกรด บี มีเกรด A เกรด บี ถ้าเกรดเกรดอันเนี้ยสามร้อยเก้าสิบก็เยอะอยู่นะ เยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวเดินไปตรงนั้นสิ จะไปถ่าย ฉันจะบอกคุณผู้ชมว่าทุเรียนสามเก้าแต่มันรวยชิบหายเนี่ยสะสมวัตถุโบราณในเนี่ยเป็นร้อยล้านเลยเนี่ย ใครเป็นเจ้าของพี่ พี่ใช่ไหม เนี่ยดูสิเนี่ย ขายทุเรียนสามเก้าขายจนรวยดูรถเบนซ์มันสิแล้วดูมันสะสมวัตถุโบราณเนี่ยเนี่ยคุณนายคนนี้แหละ ในนี้เนี่ยโอ้โหมูลค่าเป็นร้อยล้านเนี่ย ให้คุณผู้ชมดูไงตู้ไม้สักเนี่ย นี่นี่นี่ แล้วมาดูรถเบนซ์คุณนายคุณผู้ชม ขายทุเรียนสามเก้ามีหลักทรัพย์เป็นพันล้านเลยค่ะ จะลดให้ฉันไหม เธอไม่ลดให้ฉันเข่งนั้นสามพันฉันจะด่าเธอไปตลอดชีวิตกูกลับไปบ้านกูไลฟ์สดด่ามึงทุกวัน <laughs> โอ้โห อุ้ยไม่กล้าเข้าไปเดี๋ยวเขาหาว่าฉันขโมยกระถ่ายเดี๋ยว ฉันไม่กล้าเข้าเดี๋ยวพี่หาว่าฉันขโมย
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่รักใช่ไหม
ค่ะยินดี
สะสมวัตถุโบราณเพราะพี่รักมีความสุข
ใช่ค่ะ
ลูกน้องฉันชอบมากเลย ไม่มีเงินแต่ชอบสะสมแต่พี่มีเงินพี่รวยจริงไงนี่แม่พี่ใช่ไหม
สาธุค่ะ
พี่ลูกสาวรวยจริงสุดยอดแต่ทุเรียนอร่อยนะพี่ไม่ไม่ใช่ว่ามันหวานหวานอร่อยมากเลย
เดี๋ยวแกะให้ไปทานในรถ
จ้าจ้าอ่ะ ฮะ นี่คุณนายเหรอ เนี่ยใช่คุณนายหรือเปล่าเนี่ยที่อยู่เนี่ย สวยเลยนะ โอ้โห เนี่ยดูสิเดี๋ยวดูสิ โอ้โห สุนัขกัดไม่กลัว นะ ก็ใช่ไงเนี่ยเศรษฐีนี่ตัวจริงเนี่ย คุณผู้ชมนางขายทุเรียนจนนางรวยเป็นพันพันล้านนะคุณนายคนนี้ โอ้โหนี่ ใครตะลึง อ่าทุเรียนอ่าตะลึงฉัน เนี่ยแล้วแล้วแล้วนี่อยู่จังหวัดอะไรพี่ขายอยู่จังหวัดอะไร สิงห์บุรีมาเลยคุณผู้ชมเนี่ยคุณนายตัวจริงเนี่ยดูรถเบนซ์นางสองคันก็สิบกว่าล้านแล้วว่ะ โอ้โห ขายทุเรียนจนรวยอ่ะคุณผู้ชมแล้วนี่อะไรอ่ะสัญลักษณ์นี่แบบว่ามูเตลูเหรอพี่ อันนี้มูเตลูใช่ไหม เขาเรียกอะไรอ่ะข้องปลา ใส่ปลาเพื่อเรียกทรัพย์เข้าใช่ไหม โอ้โห แล้วตกลงตกลงเข่งหนึ่งนั่นไม่ขายฉันเหรอสามพันบาทอ่ะคุณนาย
ลูกเล็กกับเจ๊เขาจะเอาสามน่ะ
ฮะ เอาลูกเล็ก ลูกเล็กเปลือกมันบางมันจะได้เนื้อเยอะไงพี่ ฉันจะซื้อไปขายคุณนายฉันจะได้รวยเหมือนคุณนาย ขอให้ได้แค่ร้อยล้านก็พอคุณนายมีพันล้านก็แบ่งให้ฉันไปรวยหน่อยนะคะคุณนายขา นี่คุณผู้ชมเนี่ยคุณนายแกะเลยแกะบอกให้แม่ไปนั่งกินในรถ น่ารักที่สุดในโลกเลยนี่นี่คนนี้คุณนายตัวจริงแล้วรู้สึกจะรับราชการด้วยนะนู่นน่ะเห็นไหมมีมีรูปอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูแต่มีรูปเนี่ย รูปคุณนายทำกิจกรรมต่างๆ อืม งุ้ยเขาบอกเนื่องจากตอนนี้มีผู้เสียผลไม่หวังดีชิบหายแล้วคุณนายอย่าแจ้งความจับดิฉันนะคะ โอ้กูกลัวชิบหายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จแล้วมีหมายไปที่บ้านบอกว่าคุณมายืนด่านางตอแหล ไม่ตอแหลค่ะนี่ของจริงค่ะคุณผู้ชมเจ้าขาเพราะว่าถ้าพฤษภาคมมามันจะเป็นฤดูกาลของทุเรียน และนี่เขาก็บอกตามตรงว่ามันเป็นทุเรียนใต้แม่มันจะอร่อยสู้ทุเรียนระยองไม่ได้นะเขาพูดตรงเวลามาซื้อเขาไม่ได้หลอกลวงมึงพอใจซื้อก็ซื้อมึงไม่พอใจแดดมึงก็ขับรถออกไปอุ้ย รถรถที่เขามาจอดเนี่ยคือเขามาซื้อหรือว่าอะไรอ่ะ เหรอ รถลูกน้องบ้างเออ แต่ว่าเมื่อกี้ฉันขับไกลไปตั้งเกือบห้าร้อยเมตรแล้วถอยหลังมานะเพราะว่าลูกน้องชอบกินทุเรียนไงบอกเฮ้ยสามสิบเก้าบาทมึงมาเลยกูจะซื้อให้มึงแดกห้าสิบโล <laughs> ปกติไปซื้อตลาดไทยไง เออ ฮะ อ่าคุณผู้ชมร้านทุเรียนสามสิบเก้าอยู่จังหวัดสิงห์บุรีนะขับรถมาเขาอยู่หน้าถนนใหญ่เนี่ยนะแผงเขาว่าเป็นกิโลเลยมีรถบรรทุกด้วยเนี่ยแล้วมีทุเรียนใหญ่ๆเนี่ย นี่นี่เนี่ยตะกล้องอินเสิร์ตไปทุเรียนที่เขาโชว์ใหญ่ๆนั่นน่ะ คุณนายขายมากี่ปีแล้วคะคุณนายขา
ขายแต่ออกเรียนป หก เลยค่ะ
นี่ละห้าสิบปีได้ไหมคุณนาย
เอ่
สี่สิบ
อสี่สิบกว่าปีค่ะ
สี่สิบกว่าปี
ตอนนี้ห้าสิบสี่แล้วค่ะ
ฉันหกสิบห้าฉันแก่กว่าคุณนายสิบเอ็ดปี เนี่ยคุณนายเนี่ยขายจนรวยนะคะคุณผู้ชมแม่ค้าทุเรียนวันนี้ฉันจะขอตามรอยนางนะคะจะซื้อไปขายเข่งหนึ่งนะคะขอไปเลยไว้แค่เศษที่เล็บของนางก็พอค่ะ เออ
อันนี้อันนี้กรอบนอกนุ่มใน
อ่ากินได้เลย
เริ่มสุกกำลัง
ค่ะอันนั้นเข่งหนึ่งตกลงขายให้ไหมอ่ะ
อันไหนคะ
เข่งเอาลูกเล็กๆพี่มันจะได้เปลือกบางเนี่ย เนี่ยลูกเล็กๆแบบเนี้ย ลูกใหญ่ๆไม่เอาเปลือกมันหนา จะไปไลฟ์สดขายเผื่อจะได้รวยเหมือนคุณนายไงคะไลฟ์สดขายเอาค่าน้ำมันรถค่ะ
เอาลูกเล็กนะคะลูกเล็กนะ
เอาเข่งหนึ่งอะเท่าไหร่อะ
เล็กแล้ว
ช่างมาเลย มันอีกสองสามวันค่อยสุกใช่ไหมพี่เออนั่นน่ะ
ได้ค่ะ
โอ้ยฉันจะซื้อไปขายจะได้รวยเป็นเศษขี้เล็บคุณนายเขาค่ะ ฉันแวะมาฉันก็มีความสุขแล้วคุณนายเพราะว่าได้เห็น คุณผู้ชมทรงคุณค่าทางจิตใจนั่นน่ะมีเงินกี่ร้อยล้านก็ซื้อไม่ได้เพราะนางสะสมไว้นะเนี่ยนายคามนั้นในห้องนั้นนางสะสมอ่ะ นางรวยจริงๆอ่ะไม่ใช่รวยเก๊ๆรถเป็นสองคันก็สิบกว่าล้านแล้ว ขายมาสี่สิบปีคุณนายท่านนี้ขายจนรวย มามาช่างเลย เอาลูกเล็กๆกับแม่ขายง่าย ไปไปไลฟ์สดขายไงพี่เออเอาค่าน้ำมันรถหน่อยนึงอุตส่าห์ขับรถมาทำรายการค่าน้ำมันรถไปกลับก็สี่พันนะพี่ ไปนครสวรรค์แล้วไปกรุงเทพไงไปกลับตั้งสี่พันบาท
เอาเบอร์นั่นแหละ
อืม เบอร์นั้นน่ะขายง่ายลูกมันเล็กลูกใหญ่คนมันไม่มีตังค์ซื้อ คุณผู้ชมเจ้าขานี่คือร้านทุเรียนสามสิบเก้าบาทนะคะคุณผู้ชมขับผ่านมานะแวะเข้ามาถ้าหกเก้ามันจะมีตำหนินิดนึงแต่แต่อันนี้อันนี้เท่าไหร่นะพี่ลืมละ ถ้าอันนี้เขาบอกไม่เน่านะมันมันเป็นเชื้อราใช่ไหมพี่ ราดำแต่ว่าเนื้อข้างในไม่เน่านะ กิโล
สี่สิบหกเหลือสี่สิบสามโลครับ
สี่สิบสามโลคุณนายค่ะลดให้หน่อยนะคุณนาย เอาลาดำออกสองลูกได้ไหมคุณนาย จะได้ไม่เยอะไง ลาดำเอาออกเถอะโอ้ขอบคุณคุณนายที่เมตตา ขอบคุณเออมันเยอะไป
สวยแล้ว
อ่ะ โอเคเอาเอาประมาณนี้แหละ อ่ะเอาไป
อันนี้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 ไว้แถมเดี๋ยวจะสอบ
อ่าคุณนายขอบคุณมากคุณนายขอให้คุณนายรวยเป็นหมื่นล้าน ฉัน
สิบแปด
อ่ะนั่นน่ะอ่ะเอาโอเคโอเคใส่ถุงมาที่รัก ใส่ถุงแล้วขึ้นรถเลยเดี๋ยวจ่ายตังโอนเงินจ่าย อ่ะพอ